สวัสดีครับวันนี้สายเท่าพาเที่ยวบายเพชรบุรีเรามาอยู่กันที่วัดห้วยรางโพนะครับ อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีครับวันนี้เราจะพามาชมโบสถ์ครับ เอ่อเป็นโบสถ์เรียบง่ายครับสไตล์ วัดป่านะครับก็โหทางเข้ามาก็ ยอดครับ วิ่งสุดทางเลยครับถึงครับแล้วก็เลี้ยวเข้ามาตามทางมีป้ายบอกครับ โหทางเอาเรื่องครับ มาแล้วก็พามาชมโบสถ์ครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็นพระองค์ใหญ่ครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูครับว่า เออเป็นพระชื่อว่าอะไรไปไปลุยกันครับ ครับสายเท่าพาไปชมพระประธาน องค์ใหญ่ครับนี่ครับข้างหน้าเป็นเศียรพญานาค พญานาคแล้วก็เป็นพระครับ เอ่อ ขึ้นไปบันไดหน่อยนึง นี่ครับ เป็นคำนมัสการพระพุทธเจ้านะครับ นี่ครับองค์ใหญ่มากครับสวยมากครับแล้ววันนี้ท้องฟ้าสวยด้วยครับ พระ ก็ตั้งอยู่หน้าโบสถ์ นี่ครับ โบสถ์ วัดห้วยรางโพครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมโบสถ์กันครับว่าความงดงามความเรียบง่าย อยู่ในป่าเป็นยังไงไปเลยครับชมด้านหลังโบสถ์นะครับเราเข้าด้านหลังครับ อืมวันนี้เมฆสวยด้วยครับไปดูภายในแนวรั้วนะครับแนวรั้วโบสถ์สวยงามมากครับ นี่ครับต้นไม้ โหสไตล์โบสถ์เรียบง่ายครับ นี่แหละครับ อยู่ในป่า อยู่ท่ามกลางป่าเลยครับโบสถ์แห่งนี้ วัดห้วยรางโพครับ นี่ครับ ไปชมด้านหน้าครับว่าด้านหน้าจะ สวยงามขนาดไหน นี่นะครับเรามาถึง ด้านหน้าของโบสถ์แล้วครับ สวยงามครับเรียบง่าย นี่ครับ นี่นะครับด้านหน้าของโบสถ์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภายในโบสถ์กันครับว่าพระประธาน สวยงามขนาดไหนครับเรามาข้างในวัดในโบสถ์แล้วนะครับ โอ้ ภายในโบสถ์ สวยจริงครับ ก็มีกล่อง ไม้เตรียมวางไว้ ข้างหน้านะครับ แล้วดูครับ ข้างบนเป็นรูปครับ เป็นกรอบรูปครับ สวยงามจริงๆครับ นี่ครับพระประธานที่อยู่ในโบสถ์ สวยงามจริงๆครับ โอ้งดงามจริงครับ นี่นะครับภายในโบสถ์ก็ จะมี กรอบรูป สวยงามครับ โอ้โหงดงามจริงครับ แล้วก็ประตูเป็นกระจก แนวหน้าต่างครับ นี่ครับมองเห็นต้นไม้อยู่ด้านนอกเลยครับ อืมพระประธานสวยมากครับ ข้างในทาด้วยสีสีขาวนะครับ โอ้สวยงามจริงครับ นี่แหละครับสายเท่าพามาชมความงดงามของโบสถ์ที่อยู่ในป่าครับ วัดห้วยลังโพ อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีครับโอ้ทางมานี่ก็สุดยอดครับ แต่ว่าแนะนำให้มา ชมกันได้เลยครับว่าวัดแห่งนี้อยู่ในป่า ร่มรื่นขนาดไหน เออบริเวณวัด มีจุดชมวิวด้านนู้นเห็นภูเขา แล้วก็ในบริเวณวัดนี่โหต้นไม้ร่มรื่นมากครับ เออแล้วก็ โบสถ์ที่ว่าสหายเท่าพาชมนี่ยังไม่ได้ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับเออรอขอใบเสมาอยู่ครับว่า จะได้ปิดทอง ฝังลูกนิมิตวันไหน แล้วสหายเท่าจะแจ้งให้กับแฟนเพจสหายเท่าได้รับรู้ครับว่า วัดห้วยลำโพจะปิดทองวันไหน แต่ว่าเออโบสถ์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ภายในโบสถ์ก็สวยงามครับตามที่สหายเท่า พาชมครับ นะครับวันนี้ก็สหายเท่าก็ฝากไว้ด้วยครับ โบสถ์ วัดห้วยลางโพจังหวัดเพชรบุรีครับอำเภอหนองยาป้องนะครับสหายเท่าก็ขอบคุณครับ รับชม ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับสหายเท่าถ่ายรูปวัดให้ครบทุกวัดด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กับสหายเท่าครับ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยณที่นี้ครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ สวัสดีครับ